สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสาร ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามกันนะครับ โอเคมาเริ่มกันดีกว่านะครับมีประเด็นเรื่องราว เกี่ยวกับสโมสรแมนยูอย่างไรกันบ้างนะครับ ส่วนใหญ่คลิปนี้จะมีในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะเป็นหลักเลยนะครับ นะเพราะว่าเพิ่งที่จะแข่งขันกันเสร็จสิ้นด้วยนะครับเรื่องของความพร้อมก่อนเกมหรือว่าความพร้อมของทีมเนี่ยยังไม่มีอัปเดตมากนักสักเท่าไหร่ นะครับก็โอเคช่วงนี้มันก็อยู่ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะด้วยนะครับก็เลยต้องเอามาย้ำเตือนกันหน่อยมีความเคลื่อนไหวอย่างไรนะครับ ซึ่ง ล่าสุดครับมีประเด็นเกี่ยวกับปอล ป็อกบาอีกแล้วนะครับมีการรายงานจากหลายๆสื่อในอังกฤษนะครับเกี่ยวกับมิดฟิลด์ตัวเก่งของเรารายนี้นะฮะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีข่าวมาโดยตลอดนะครับว่าปอล ป็อกบาเนี่ยเตรียมที่จะ ย้ายออกจากทีมนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดตามกระแสข่าวลือที่ออกมานะครับมากมายเลยทั้ง ป็อกบาจะไปเรอัล มาดริดป็อกบาจะไปยูเว่นะครับที่เป็นสองทีมดัง นะครับที่เป็นตัวเต็งด้วยแต่ว่า มันมีอีกทีมหนึ่งครับที่กำลังกระแสแรงเช่นเดียวกันก็คือ เปเอสเช ครับทีมดังจากฝรั่งเศสนะครับซึ่งตอนนี้มีการแต่งตั้งกุนซือรายใหม่อย่างพอร์ตซึ่งว่ากันว่าพอร์ตเนี่ยยกให้ปอป็อกบาเนี่ย เป็นการเสริมทัพเบอร์ลำดับต้นๆที่ทางพอร์ตต้องการ นะครับหรือ ทาง เปเอสเช ต้องไปนำตัวมาให้ได้ในช่วง ซัมเมอร์หรือว่าหลังจากจบซีซั่นนี้ครับนี่คือ เป้าหมายลำดับเบอร์ต้นๆที่พอต้องการนะครับเพราะฉะนั้น ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจ นะครับแต่ว่าณตอนนี้กระแสข่าว เรื่องของป็อกบาย้ายทีมเนี่ยมันยังไม่โอนเอียงไปที่ ย้ายแบบแน่ๆนะครับมันอยู่ในระดับแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับถึงแม้ว่ามิโนไดโอราจะออกมา เอ่อเล่นกระแสแต่ว่าล่าสุดป็อกบาก็เน้นย้ำแล้วว่าขออยู่สู้ต่อไปนะครับยังแฮปปี้ดีนะฮะคอยดูกันในช่วงซัมเมอร์ดีกว่านะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นแล้วก็สัญญาก็ยังไม่ชัดเจนด้วยนะครับนี่คือกระแสเรื่องแรกที่มีการเล่นข่าวออกมานะครับสามทีมนะก็คือเรอัล มาดริดยูเว่เราทราบกันดีอยู่แล้วแต่ว่า เปเอสเช เริ่มที่จะมีกระแสข่าวเพิ่มขึ้นแบบทุกวันแบบเรื่อยๆแล้วก็ว่ากันว่าพอร์ตเนี่ยเล็งเอาไว้เป็นเป้าหมายเบอร์ต้นๆที่เขาต้องการ นะครับแล้วก็เรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องราวของมูซาเดเบเล่นะครับก็มีรายงานออกมาอย่างไรกันบ้างนะครับซึ่งมูซาเดเบเล่เนี่ยต้องบอกกันนะครับว่าเป็นกองหน้าที่มักจะมีข่าวเชื่อมโยง กับ Manchester United เป็นประจำอยู่แล้วนะครับในยุคของทางโซชาเนี่ยในแต่ละตลาดเนี่ยมักจะมีข่าวเชื่อมโยงเป็นประจำแล้วก็ คือมันเคยมีข่าวนะว่า แมนยูต้องการแล้วก็เล็งเอาไว้เป็นเป้าหมายลำดับต้นๆนะครับแต่ว่าในตอนที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีความยากอยู่เพราะว่าลียงเนี่ย มีการตั้งราคาค่าตัวเดมเบเล่ไว้สูงนะครับแล้วก็ไม่ต้องการปล่อยด้วยส่วนหนึ่งนะครับก็เลยเป็นข่าวแบบยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ในตอนนั้นแต่ว่าตอนเนี้ย ว่ากันว่าในช่วงมกราคมนะครับหรืออาจจะเป็นในช่วงซัมเมอร์เนี่ย เดมเบเล่สามารถย้ายทีมได้ มีการการันตีจากจูนินโญ่นะครับ Director of Football ของลียงนะครับออกมายืนยันว่ามูซาเดมเบเล่กองหน้าตัวเก่งของทีมกำลังเจรจาย้ายทีมนะครับซึ่งตอนนี้ทีมที่เป็นตัวเต็งเนี่ยก็เป็นแอตมาดริด ถ้าถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับแมนยูนะครับก็คือสื่อเนี่ยพยายามโยงไปว่าอ้าวแล้วแมนยูล่ะที่เคยให้ความสนใจแสดงว่าก็แป๊กสินะฮะเพราะว่าตอนนี้ทางเดมเบเล่ไปคุยกับแอตมาดริดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือการยืนยันจากจูนินโญ่คือข่าวเนี่ยมันมีมาบ่อยครั้งมากนะครับแล้วก็มีข่าวมาบ่อยมากๆนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็แสดงให้เห็นครับว่าอาจจะเป็นแค่ข่าวลือนั่นแหละนะครับเพราะว่า ทีมที่จริงจังมากกว่าก็น่าจะเป็นแอตมาดริดไปนะครับโอเคประมาณนี้นี่คือเรื่องราวของมุสซาเดเบเล่เอามาฝากกันนะครับ ส่วนเรื่องราวของทางเจสซี่ลินการ์ดนะครับในมุมมองของทางริโอฟีนานเนี่ยได้ออกมาชี้แนะเจสซี่ลินการ์ดอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับอนาคตนะฮะ ริโอฟีนานเนี่ยมีการแนะนำเจสซี่ลินการ์ดว่าถ้าผมเป็นเขาเนี่ยผมจะไปถามผู้จัดการทีมว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นถ้าผมไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมแล้วผมก็ต้องย้ายทีมตามลำดับกันไปและตอนนี้ลินการ์ดก็อายุปาเข้าไป ยี่สิบแปด ปีแล้วนะครับซึ่งมันไม่ใช่เด็กๆอีกต่อไปแล้วนะครับแล้วก็เขาต้องการย้ายเพื่อหาโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอซึ่งแน่นอนครับการย้ายทีมเพื่อหาโอกาสลงเล่นเนี่ยมันก็จะส่งผลประโยชน์สูงสุดกับอาชีพการค้าแข่งของเขาด้วยนะครับนั่นคือทางออกที่ชัดเจนก็คือ แนะนำง่ายๆครับริโอเนี่ยบอกว่าให้ไป สอบถามผู้จัดการทีมซะไปพูดคุยซะว่าอนาคตของผมเป็นอย่างไรนะตอนนี้นะครับทำให้มันชัดเจนกันไปนะก็นี่คือเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจด้วยนะครับแล้วก็เรื่องราวต่อมาครับมีกระแสข่าวในเรื่องของโรแมงเฟลนะครับเป็นมิดฟิลด์จากลีกฝรั่งเศสนะครับเป็นอดีตผู้เล่นของทางโมนาโกด้วยนะครับซึ่ง ก็นักเตะรายนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะในช่วงซีซั่นนี้กดไปทั้งหมดเจ็ดประตูจากการลงสนามสิบเจ็ดเกมด้วยกันเป็นนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับแล้วก็ว่ากันว่า Manchester United เนี่ยกำลังติดตามสถานการณ์ของมิดฟิลด์รายนี้อยู่นะครับรวมทั้งว่ากันว่ามี เปเอสเช ก็ให้ความสนใจด้วย นะครับซึ่งที่ผ่านมาครับมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเพราะว่าแมนยูเนี่ยก็เคยมีข่าวเชื่อมโยงกับมิดฟิลด์หลายๆคนแล้วก็นอกจากมิดฟิลด์อย่างโรแมงเฟลแล้วเนี่ยนะครับว่ากันว่าเอดูอาโดคามาวินกามิดฟิลด์ดาวรุ่งจากสโมสรแลนก็อยู่ในความสนใจของแมนยูเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ว่ากันว่า สอง มิดฟิลด์สองรายนี้นะครับอาจจะเป็นตัวเลือกของแมนยูในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับก็นี่คือกระแสข่าวจากลีกฝรั่งเศสนะครับสื่อฝรั่งเศสเล่นข่าวกันออกมาเป็นข่าว gossip ให้เราติดตามกันนะครับ แล้วก็เรื่องราวของเจดอนซานโชครับเจดอนซานโชเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับเหมือนกับเป็นการเปรยๆกันออกมานะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาก็คือในช่วงซัมเมอร์นั่นแหละมันก็มีข่าวในเรื่องของการย้ายทีมเนี่ยเข้ามารบกวนแล้วก็มาสร้างความวุ่นวายในจิตใจมาสร้างความวุ่นวายในหัวสมองเขาทำให้ช่วงต้นซีซั่นเนี่ยฟอร์มการเล่นมันไม่คงเส้นคงวาเลยว่า ฟอร์มการเล่นหาฟอร์มเก่งไม่ได้นะครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่า ตอนนี้เขาทำงานอย่างหนักแล้วก็กำลังที่จะกลับมาสู่ฟอร์มเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเกมล่าสุดก็ทำผลงานได้ดีด้วยแล้วก็ก่อนหน้านั้นด้วยเป็นว่าหลังๆเนี่ยซานโชเริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับก็เจ้าตัวออกมายอมรับนะว่าเสียสมาธิจริงๆนะครับแล้วก็ตรงกับสิ่งที่เอ่อ director นะครับหรือพวกบอร์ดของดอร์ทมุนด์ให้สัมภาษณ์นั่นแหละว่า เรื่องของการย้ายทีมทำร้ายเจดอนซานโชจริงๆครับนะเหมือนกับนักเตะมีแต่ความคิดในเรื่องของการย้ายทีมอยู่ในหัวนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะจัดการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ว่ากันอีกรอบหนึ่งในช่วงซัมเมอร์ นะครับที่จะถึงนี้นะส่วนเรื่องราวต่อมาครับเรามาเข้าสู่ในเรื่องของตำแหน่งแบ็คขวากันหน่อยนะครับซึ่งตอนนี้มันก็มีหลายๆกระแสแล้วแหละที่พยายามที่จะจับโยงว่าแมนยูเนี่ยต้องเสริมแบ็คขวาเข้ามานะครับเพราะว่าตอนนี้ก็แบ็คขวาจริงๆเนี่ยมันก็มีวันบิซาก้านะครับรองลงมาเนี่ยก็แทบจะไม่เหลือแล้วนะครับแบรนดอนวิลเลียมก็มีข่าวย้ายถูกไหมครับนัดล่าสุดก็ลงเป็นแบ็คขวาทดแทนไปนะครับซึ่งมันไม่พอแน่นอนนะครับแล้วก็เมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับมันก็มีข่าวออกมานะนะครับจาก สื่อดังของอังกฤษหลายๆสื่อเนี่ยนะครับก็รายงานกันออกมาเหมือนกันว่าแมนยูเนี่ยกำลังมองหาแบ็คขวาที่สามารถเข้ามาเป็นตัวสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกับวันบิซาก้าได้ไม่ใช่ประเภทแบบดาวรุ่งนะคือแบ็คขวาที่จะหามาเนี่ยมันก็จะมีความคล้ายๆกับอเล็กเตลิสนะ ความคล้ายไม่ใช่สไตล์การเล่นนะครับแต่ว่าเป็นนักเตะที่มีคุณภาพแบบว่าไม่แตกต่างจากตัวจริงสักเท่าไหร่ นะครับในยามที่สมมติว่าลุคชอเจ็บเตลิสตัวจริงได้ทดแทนไปเลยนะครับทำนองนั้นนะฮะซึ่งตอนนี้แมนยูกำลังมองหาแบ็คขวาที่มีคุณสมบัติแบบนั้นอยู่นะครับแล้วก็ถามว่าที่มีอยู่อ่ะ นะอย่างที่เราว่ากันนะนะครับเบรนดอนวิลเลียมก็มีข่าวย้ายถูกไหมครับนะแล้วก็ยังเป็นเด็กอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ ที่ผ่านมาก็เห็นตัวเซเบ้ไปเล่นเดนเลอร์ไปเล่นซึ่งเขาไม่ใช่แบ็คขวาธรรมชาติอยู่แล้วมันก็ลำบากแล้วก็ยังมีเรื่องของการปล่อยอีธานเลียดแบ็คขวาดาวรุ่งไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่เหลือใช้แล้วฮะ นะมันก็อาจจะมีการเพิ่มเติมกันเข้ามาก็ได้ในช่วงมกราคมนี้ ซึ่งมันยังพอมีเวลาอยู่นะครับแล้วทีนี้ครับมีสามตัวเลือกที่แบบอาจจะเป็นการแก้ไขปัญหาระยะสั้นหรือว่า อาจจะดึงมาเข้ามาแบบเอ่อสามารถเปลี่ยนตัวกับวันบิซาก้าได้แบบลงตัวได้มีใครบ้างนะครับผมก็ไปเอาข้อมูลจาก United In Focus มาซึ่งเรามากันที่คนแรกครับก็คือริคาโดเปร่าครับเป็นแบ็คขวาของทางเลสเตอร์นะฮะด้วยวัย ยี่สิบเจ็ด ปีครับมีประสบการณ์ในอังกฤษอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่เราได้คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเรื่องยากก็คือเลสเตอร์เนี่ยเขาก็เป็นคู่แข่งร่วมลีกกับแมนยูไงการที่จะไปปล่อยแข้งคนสำคัญให้กับคู่ลีกร่วมลีกกันเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องยากด้วยนะครับอย่างเช่นเขาปล่อยแฮร์รี่แม็กไกวร์ให้อะนะฮะก็เป็นมูลค่าที่สูงจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นริคาโดเปร่าก็ไม่น่าจะต่างกันแต่ว่านี่คือดีลที่ว่ากันว่าซื้อมาแล้วเนี่ยมันก็น่าจะทดแทนวันบิซาก้าในยามที่วันบิซาก้าได้รับบาดเจ็บหรือในช่วงวันบิซาก้าที่มีอาการอ่อนล้าด้วยนะครับแล้วก็รายที่สองครับเป็นเจมส์ทาเวเนียนะฮะก็เป็นแบ็คขวาจากลีกสกอตแลนด์นะครับค้าแข่งอยู่กับทางเรนเจอร์นะครับวัย ยี่สิบเก้า ปีนะครับมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับก็ดูจากข้อมูลเนี่ยโอ้โหย้ายไปเล่นหลายต่อหลายสโมสรเหมือนกันแต่ว่าไปอยู่กับเรนเจอร์เนี่ยผลงานดีมากๆนะครับซึ่งในช่วงซีซั่นนี้ครับเขากดไปทั้งหมด สิบเจ็ด ประตูกับอีก สิบสี่ แอสซิสต์นะฮะถือว่าโอ้โหเป็น แบ็คที่การันตีในเรื่องของการแอสซิสต์การันตีในเรื่องของการทำประตูเลยครับ แน่นอนครับว่าสถิติการแอสซิสต์กับการทำประตูเยอะแบบนี้เป็นแบ็คจอมบุกแน่นอนนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นแบ็คขวาที่น่าสนใจที่จะเอามาเพิ่มเติมในเรื่องของการเป็นออปชั่นหรือว่าตัวเลือกเพิ่มเติมในตำแหน่งแบ็คขวาได้ดีนะครับเพราะว่าวันบิซาก้าเองเกมรุกอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อย่างที่เราทราบกันแต่ว่าถ้าเกิดเราได้เจมส์ทาเวเนียเข้ามาเนี่ย สถิติการันตีแบบนี้น่าสนใจจริงๆครับแล้วก็ถือว่าเป็นดีลที่น่าจะระยะสั้นอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ยี่สิบเก้า ปีแล้วนะครับแล้วก็รายสุดท้ายครับก็เป็นราฟาเอลนะครับราฟาเอลเนี่ยก็เป็นอดีตนักเตะของทางแมนยูครับ ซึ่งก็เราเคยเจอกับอิสตันบูลมาแล้วนะครับราฟาเอลอยู่กับอิสตันบูลนะทีมปัจจุบัน นะครับเพราะฉะนั้นก็เคยมีประสบการณ์ค้าแข่งในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดมาแล้วก็เคยเป็นคู่แข่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายก็ดึงเด็กเก่ากลับมานี่แหละนะครับนะก็น่าสนใจเหมือนกันอาจจะเป็นการยืมตัวนะครับสักครึ่งซีซั่นก็ได้หรือว่าจะดึงเข้ามาเพื่อเพิ่มเติมก็ได้เพราะว่าณเวลานี้ราฟาเอลก็วัยเพียงแค่ ยี่สิบเก้า สามสิบ เท่านั้นใช่ไหมครับก็ถือว่ายังพอมีเวลาลงเล่นอยู่นะครับสามสิบปีนะครับก็พอมีเวลาลงเล่นอยู่อีกสัก ระยะสั้นๆนะครับก็น่าสนใจเหมือนกันดึงเข้ามาเป็นออปชั่นเพิ่มเติมแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมีอีกคนหนึ่งก็คือเคแรนทิปเปีย ของแอตมาดริดที่แมนยูมองกันเอาไว้นะครับรายนั้นเนี่ย tier หนึ่งหลายๆคนก็บอกว่าแมนยูให้ความสนใจจริงแต่ว่ายังไม่มีการเจรจาอย่างเป็นทางการเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายครับก็เป็นดาโยอูปาเมกาโนนะครับ ตามรายงานล่าสุดครับจากสปอร์ตบิลครับสื่อดังของเยอรมันเนี่ย รายงานกันออกมานะครับว่าตอนนี้เอเบเลซิกเนี่ยจะไม่มีการขัดขวางการย้ายทีมอูปาเมกาโนในช่วงเดือนมกราคมนี้อย่างแน่นอน แล้วก็พร้อมที่จะพิจารณาทุกข้อเสนอที่ยื่นกันเข้ามาอีกด้วยนะครับ แต่ว่าการยื่นกันเข้ามาเนี่ยต้องมีราคาที่เหมาะสมนะ ไม่ใช่แบบว่ามาโก่งราคาคือแบบ ดีลวันนั้นอะไปไกลเลยนะครับ ต้องมาในราคาที่สุดวิเศษนะครับ แล้วก็เป็นราคาที่หอมหวานที่แบบทาง เอ บี ไลป์ซิกเนี่ยได้กำไรนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับหนึ่งในทีมที่ให้ความสนใจดาโยจากการการันตีจากหลายๆสื่อ แล้วก็ tier หนึ่งหลายๆคนเนี่ยก็มีแมนยูเราด้วย แต่ว่ามันก็ไม่ใช่แมนยูทีมเดียวเนาะ มันก็ยังมี Liverpool chelsea อาร์เซนอลเป็นต้น แล้วก็มีอีกหลายๆสิบทีมในยุโรปเลยฮะที่ให้ความสนใจ เพราะฉะนั้นดีลนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ว่าก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ที่มีรายงานจากสปอร์ตบิลบอกว่าดาโยก็ได้รับไฟเขียวที่สามารถย้ายทีมได้เลยนะครับ ในช่วงมกราคมอยู่ที่ว่าทีมไหนจะจริงจัง แล้วก็แมนยูก็มีข่าวว่าต้องการเพิ่มเติมในตำแหน่งเซนเตอร์อยู่พอดีนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้หมดแล้วนะครับ นี่คือเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจนะครับ แฟนพีคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ